โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดี ผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเฉลยใบงานเรื่อง Animals at Home นะครับ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ก็ก่อนอื่นขอ 1 ไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ครูแอปอัพลงช่องนะครับ ก็จะเป็นการเฉลยใบงานของนักเรียนชั้นประถมศึกษานะครับ โอเค เดี๋ยวคุณครูเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ เสริมคำศัพท์นะครับไปดูคำศัพท์คำแรกครับ รูปหมา หมาภาษาอังกฤษว่าไง dog ใช่ไหมครับ dog นะครับ ต่อไป ไปดูคำที่สองครับ แมวภาษาอังกฤษว่าไง cat cat นะครับ C A T นะครับ ต่อไป bird สะกดตามคุณครูซิ B I R D อ่านว่า bird แปลว่านกใช่ไหมครับ ต่อไป fish F I S H F I S H H นะครับ ต่อไป hamster H A M S T E R hamster นะครับ ต่อไป rabbit R A B B I T อ่านว่า rabbit แปลว่าอะไรครับ กระต่ายนะครับเรามาดูในส่วนของคำ preposition นะครับ อันนี้อ่านว่า preposition คือคำบอกตำแหน่งนะครับ เขาจะเขียนว่า preposition นะครับ เป็นคำบอกตำแหน่งว่าสิ่งของหรือว่าสัตว์อยู่ตรงไหนนะครับ ในเรื่องนี้เราเรียนเกี่ยวกับ animals นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์ต่างๆนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ภาพนะรูปนี้กระต่ายอยู่ไหนครับ ในใช่ไหม อยู่ในครับ ในหมวกใช่ไหมภาษาอังกฤษในอ่านว่า in ที่แปลว่าในนะครับ in แปลว่าในนะ ต่อไป on หมาอยู่ไหนครับ on on แปลว่าบนนะครับ on แปลว่าบน ต่อไป under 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 แปลว่าใต้ นักเรียนเคยเห็นไหม under under ที่แปลว่าใต้นะครับเราได้หมดแล้ว in แปลว่าใน on แปลว่าบน under แปลว่าใต้นะครับ ในรูปนี้กระต่ายอยู่อะไรเนี่ย บนพื้นหญ้านะ ประมาณนี้นะครับ 3 ตัวเลือก ที่เราจะต้องทำวันนี้นะ in on แล้วก็ under นะครับ นักเรียนก็จำ3คำศัพท์นี้ไว้นะครับ นี่นะ in ที่แปลว่าใน on ที่แปลว่าบน under ที่แปลว่าใต้ โอเค ไปทำใบงานกันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูใบงานกันเลยเนาะมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Animal at Home นะครับ ให้เด็กๆนะครับ หรือว่าผู้ปกครองเนี่ยดู ใบงานให้บุตรหลานนะครับ ว่าใช่ ใบงานที่ 8 Order and Match หรือเปล่าครับ เป็นการ จับคู่นะครับ ตามที่กำหนดเนาะ ตามที่โจทย์กำหนดนะครับ โอเค เขาบอกว่านำ คำที่กำหนดในวงเล็บมาเติมในประโยคที่ถูกต้องนะครับ 2 โยงเส้นจับคู่ กับภาพที่มีความหมายตรงกันนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ ไปดูข้อแรกกันเลย เขาบอกว่า อะไรเอ่ย ข้อ 1 จะเป็น เขาโยงเส้นมาแล้วใช่ไหม เราก็ ทำให้โจทย์ให้มันสมบูรณ์นะครับ There is อะไรครับ A bird เราใส่เลย ขออภัยนะครับ There is a bird in อะไรเอ่ย เรียงประโยคมันสมบูรณ์อะ In the tree นะครับ ก็มี นะครับ มีนกอยู่บนต้นไม้นะครับเป็นจุด full stop นะครับ ข้อนี้เขาก็โยงเส้นมาให้แล้วนะครับ เป็นอันนี้ถูกต้องแล้ว ต่อไป ข้อนี้เป็นอะไรเนี่ย There is a มีคำว่า the cat chair on ใช่ไหม เราเติมให้เสร็จก่อน There is a cat นี่นะครับ On the chair นะครับ ใส่ตามกูเลยเนาะ มันค่อนข้างที่จะยาก สำหรับเด็กป.2 ไปนิดนึง ถ้าใครทำไม่ได้ก็เฉลยเลยฟังกูเฉลยได้นะครับ นักเรียนก็ไปโยงเส้นครับ เขาบอกว่ามี นะครับ มีแมวตัวหนึ่งอยู่บน เก้าอี้ โอเคครับ ได้เลย นี่เลยครับ ต่อไปนะครับเป็นโจทย์ของ There is a fish นี่นะครับ There is a fish in the bowl มีนะครับ มีปลาอยู่ในโหล ข้อไหนก็ข้อนี้ ต่อไป There is a dog under เลยครับ the chair มีหมาอยู่ใต้โต๊ะ ก็ข้อนี้ก็ตรงนี้เลยครับ เขียนไปเลย ข้อนี้นะ ทันไหมครับ There is a dog under the chair นะครับอย่าลืมจุด full stop นะ เรียบร้อย ต่อไปข้อ 5 There is a rabbit rabbit มีกระต่าย in
แกเยอะๆเขาแกให้มันหมุนนึงแกก็ให้ข้าหมุนนึงเหมือนแกใช้แกมันหมุนนึงแกก็ให้ข้าหมุนนึงกัน
the grass จัดมาครับ
เออ
จุด There is a rabbit in the grass มีกระต่ายอยู่บนพื้นหญ้านะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายก็เป็นนี่แน่นอนครับ There is a hamster on the chair มีหนูแฮมสเตอร์อยู่บนเก้าอี้หวายนะ chair ในที่นี้ครับ โอเค เสร็จไหมครับผม ประมาณจบแล้วนะครับ เด็กๆดูเลย ใครตามไม่ทันยกมือใครตามไม่ทันจดลงไปเลยครับ เดี๋ยวครูจะไล่นับ1ถึง5นะครับนับ1ทีละค่อยๆเลื่อนไป one two three four five โอเคนะครับทันไหมครับแคปหน้าจอ <laughs> one two three four five อ้าวแคปหน้าจอโอเคนะครับ6ข้อเป็นที่เรียบร้อยสำหรับป.2 ในวันนี้ สำหรับใบงานวันที่ 24 นะครับ ก็จะประมาณนี้ใครไม่ทันบ้างยกมือใครได้ตามคุณครูแล้วก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอ จบ คลิปไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถูกใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆใครมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดๆก็สอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่า Say goodbye ไปแล้วครับ